เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้อดีตรถหรูราคาเป็นล้านครับ แต่ขายแค่ ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์ด้วย รถสภาพดีเหมือนใหม่ ออปชั่นเพียบใช้งานได้ครบสมบูรณ์ รถบ้านนะครับคันนี้ไม่ใช่รถประมูล รถเดิมๆพร้อมใช้ครับ ไม่เคยชน เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ภาษีหกเจ็ดครับ รถสภาพดี เจ้าของบอกพาช่างมาดูได้เลยครับ รถสภาพดี สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีสวยๆถูกๆมาให้เลือกกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย อย่างคันนี้ครับขายกันถูกที่ ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง สวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายใน เบาะหนังไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ระบบไฟใช้ได้ครบ แผงประตูสวยงามครับ ตัดลายไม้ ไฟส่องสว่างยังติดยังใช้ได้ครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ ตัวถังใหญ่บอดี้กว้าง นั่งสบายๆ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ปกติ ภาษีปีหน้าเลยครับ ใช้กันยาวๆ หน้าเดิมหลังเดิม ติดแก๊สมาด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ ใช้สองระบบได้สบาย ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับ สุดคุ้ม นะสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ